อ่าเขาบอกว่าเขาฟังหลวงตาเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดนะครับเขาบอกเขาก็เข้าใจว่ามันเป็นปกติเป็นธรรมดาแต่ทีนี้พอ พอรู้ว่ามีคนใกล้ตัวเสียชีวิตนะครับหลวงตา ความรู้สึกมันก็ เหมือนเขาบอกว่ามันวิววิววงวงมันจะ ยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกทั้งๆที่ ก็ก็เข้าใจว่ามันเป็นปกตินะครับ
เข้าใจแต่มันยัง ความเคยชิน
ครับ
ผัวเมียน่ะนอนด้วยกันทุกวันนั่นน่ะ พอเมียตายแล้วหลงไหมหลงเหลงไหม อ้าวแล้วเมียกูอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้ ครับ
มันมีภาพอยู่ไง
มีภาพอยู่
มันหลงเหลงนะ เขาจึงยกเตียงออกไปที่อื่นนะ
ครับ
คนโบราณเขาเอาเตียงไปถวายวัดเตียงไม้เนี่ย
อ๋อถวายวัด
ใช่วัดก็ไปทำประโยชน์ทำกุฏิอะไร
แล้ววัด นะครับ
เขาแม่ไว้ เขานอนที่ไหนเขาก็นึกถึงที่นั่นนะใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
เขาอยู่ด้วยกันมาตั้งนานนะมันหลงเหลง
ภาพมันยัง ครับ
รู้ ไม่รู้ไม่มีหรอก
คือเหมือนไม่คิดว่าตัวเองจะมีอาการสะเทือนทางจิตใจได้อะไรขนาดนี้
มี
ครับ
มี ถ้าจิตไม่ถึงพรหมหรือมี
ก็จิตที่ถึงพรหมแล้วเวลา
ไม่มีสะเทือนนะ
ไม่มีสะเทือนเลย
ไม่มี จิตมันเบา มันไม่สะเทือน มันเหนือเหตุเหนือผลนะตัวพรหมเนี่ย
ครับ มันเขาบอกว่าถ้ามีคนใกล้ตัวเสียเสียชีวิตแล้วเราไม่ไม่ร้องไห้ไม่เสียใจเลยเราจะเป็นคนที่ไร้ความรู้สึกหรือเปล่า
ไม่ เราเหนือความรู้สึกตรงนั้นไป
อ๋อครับ
เราก็จะแผ่ให้เขาไป
ครับ
ชาติหน้าอย่าเจอกันนะจ๊ะ เราก็บอกเขาเลย
ครับ
ชาติหน้าไม่ต้องเจอกันแล้ว เปลี่ยนคนใหม่มั่งบอกเขาไป
อ๋อ อย่างคนที่เสียชีวิตเนี่ยครับหลวงตา เราสามารถดูได้ตอนนั้นเลยไหมครับว่าเขาเนี่ยไปดีไปไม่ดีไปไหนไปภูมิไหน
ถ้าฝึกดีๆมันเห็นอยู่นะทุกความรู้สึกมันจะบอกเลย
ครับ อืม แต่อย่างเวลาเรา เราได้ยินข่าวคนตายคนรู้จักเสียชีวิตนะครับ เราต้องทำยังไงครับหรือเราไปที่วัดมีงานศพเนี่ยครับ
ที่หลวงตาอยู่กับหลวงปู่มาเนี่ยนะหลวงพ่อมาเนี่ยนะ
ครับ
เวลาท่านดูหนังสือพิมพ์มันท่านจะรู้เลยคนไหนไปไหนเนี่ย แต่ท่านจะ จะจะจะพูดตอนที่คนน้อย อย่างมีพวกเราอยู่อย่างหลวงตาอยู่เนี่ยท่านก็จะพูดเลยเนี่ยไอ้คนนี้มันไปนู่นไปนี่เนี่ย ขนาดญาติเราบอกหลวงพ่อญาติผมตายแล้วแผ่ให้มันหน่อย ท่านก็ไล่เลยญาติเองเป็นอย่างนี้เงี้ยประมาณนั้นแหละ ท่านบอกเองก็ฝึกได้
ครับ
มนุษย์ฝึกได้ทุกคนแหละ จะฝึกไหมล่ะ ใครจะฝึกมั่ง อยู่ในห้องสิบปีจะออกมา
โอ้
เอา ออกมาก็จะเห็นว่าเห็นโน่นเห็นนี่ เห็นตาหูจมูกลิ้นกายสัมผัสมันก็ต้องมีความรู้สึกใช่ไหมทางโลกอ่ะถ้าอยู่ในห้องเอา อยู่กับใครอ่ะอยู่กับรูปหลวงปู่อยู่กับตัวเอง เอาสลับกันไปสลับกันมากันแล้วกัน อยู่ในห้องมั่งอยู่ข้างนอกมั่งประมาณเนี้ย ถ้าจะฝึกมันก็ต้องทนไง
ต้องทน
อ้าวก็ถูกแล้ว เรียนทางโลกก็ต้องต้องทนเรียนนะ
ครับ
ต้องขยันนะ ทำไมขยันมันก็ไม่จบอ่ะ
อย่างฝึกใหม่ๆเราจะเป็นต้องไปอยู่คนเดียวอยู่วิเวกก่อนนี่แหละ
ต้องอยู่
ต้อง
อยู่
อยู่
อยู่ดีที่สุดเพราะวิเวกมันมันปัจจุบันมันไม่มีอะไรไง
ครับ
คือปัจจุบันมันมีแต่พระ
อ๋อ
ในห้องเราก็มีแต่พระไง
ครับ
มีแต่พระมีแต่เราไง ยกเว้นเราคิดออกไปแค่นี้
ครับ อ่าแล้วอย่างสมมุติว่าคนที่เขา ตั้งใจจะทิ้งทางโลกมาแล้วมาฝึกจริงๆอย่างเช่นมาอยู่วัดอยู่ตามสาขาเนี่ยหลวงตาแนะนำเขายังไงดีครับแบบว่าถ้าเขาอยากจะฝึกให้รู้จริง
กินนอนสวดมนต์ คุยน้อย คิดทางโลกก็กลับมาโทรศัพท์ทุบทิ้งก่อน
ๆไม่ต้องติดต่อใครก่อน
สัมผัสได้นะถึงจะเล่น
อ๋อ
เล่นกี่สิบเครื่องก็ได้
ครับ
ต้องหยุดก่อนไง
อยู่ทั้งหมด
หยุดทางโลกก่อนไง
คือญาติพี่น้องก็ไม่ต้องติดต่อเลยครับ
ไม่ต้องครับ
แล้วเขาเป็นห่วงอะไรเงี้ย
มันไม่ใช่ญาติเรา อ้าวตายแล้วเป็นญาติเราหรือเปล่าล่ะ
อ๋อ
ไม่แล้ว
ครับ
เราก็ไปหาญาติชาติก่อนชาติหน้าโน่น <laughs> ถ้าจะเอาจริงนะพูดถึง
ครับ
ถ้าจะเอามั่งไม่เอามั่งก็อย่างนี้แหละ คุยกันมั่งเล่นโทรศัพท์มั่งสวดไปมั่งอะไรเนี่ย
อืม
คนเนี่ย มี มีโอกาสเยอะนะมองมองแล้วเนี่ย แต่ไม่ฝึกอะ มีโอกาสเยอะ
ครับ
โอกาสในชีวิตอะไม่ต้องทำอะไรบางคนเนี่ยมีกินทุกวันแหละ แต่ก็ไม่ฝึกอะ ไปโทษใคร ตัวโทษใคร <laughs> โทษตัวเอง อยากรู้ก็ต้องฝึกท่านบอก ถ้าเองไม่อยากรู้ก็อย่าไปฝึก อยากรู้ว่าจักรพรรดิเป็นยังไงฝึกไปเถอะ
ครับ
จดจ่อเยอะจักรพรรดิจะรู้ว่าจักรพรรดิคืออะไรนะ ไม่ต้องไปเถียงกันหรอกจักรพรรดิคืออะไร
อืม
เอามันเข้าถึงกันแล้วกัน
ครับ
เข้าถึงแบบร้องเพลงอ่ะ
การจะเข้าถึงเนี่ยหลวงตาเราต้องจดจ่ออยู่กับคลื่นนี้คลื่นเดียวนะครับ
ก็ถูกอ่ะ ก็นะโม พุทธเจ้าห้าพระองค์นะโมพุทธายะไปเรื่อยเดินไปเดินมาก็สวดนะ
ครับ
หลวงตาก็ทำอย่างเงี้ยตั้งแต่เจอหลวงปู่ ท่านบอกไม่ให้ไปไหนไง
อืม ไม่ให้ไปไหน
ให้อยู่กับพระ
ครับ
ฝึกที่แรกก็ไตรสรณาคมมันแหละ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังสังฆังสรณังก็จะกลับไปกลับมาอยู่กับพระเนี่ย
ครับ
เดินไปกับกรรมพระ มันไม่มีรูปคำนะลูก
เมื่อก่อนนะ
แต่มันเป็น เส้นมันเป็นเชือกล่ม ก็กำพระ แล้วก็สวดไป อยู่บนรถเมล์ยังอีกมือหนึ่งก็ว่าอีกมือหนึ่งก็กำพระแล้วสวดไป พอคิดไปทางโลกก็กลับมา โดยเฉพาะคลื่นไม่ดีนะกลับมา สักหลายปีมันก็เริ่มแล้วไม่เผือกไม่มันไม่อะไรแล้ว อยู่กับพระแล้ว สักสี่ห้าปีเนี่ย ได้ยินก็ไม่รับแล้ว รู้สึกอยู่นะฮะแต่ไม่รับ คุยกับใครก็ได้ฮะ คุย ถ้าเป็นคนอื่นรำคาญนะ <laughs> ถ้าคุยกับคนได้ไม่รำคาญคุยกับใครก็ได้ไม่รำคาญเนี่ยโอเคแล้วล่ะตุ รำคาญไหมนะเอา
อ๋อนั่งฟังได้โดยที่ไม่รำคาญ
เออนั่นแหละ
อ๋อ
ใช้ได้แล้วล่ะ
ครับ
เอาก็ถูกแล้วแสดงว่าจิตมีฐานแล้วล่ะ
คือมันเหนือ เหนือคลื่นไม่รับคลื่น
จะรับก็ได้ฟังก็ได้
ทั้งทั้งที่เราได้ยินอยู่นะครับ
เออได้ยินอยู่แต่มันไม่มีอาการไง
อืม ไม่มีอาการ
ใช่ มันก็มีอาการในการแผ่กันนะ อืมน่าเสียดายนะตาคนนี้ ฝึกมาสิบยี่สิบสามสิบปียังอยู่เหมือนเดิมเลยไง ไม่พัฒนาไง
ครับ เขาเรียกก็มองอย่างเข้าใจใช่ไหมหลวงตา
ใช่ถูก
มองอย่างเป็นเหตุเป็นผลมันก็เลยไม่มีบวกลบไปดีไป
ไม่มีฮะไม่มีฮะมันก็มีมันไม่มี
ครับ อ๋อ
มันไม่ยากนะตัวแล้วมันก็ไม่ง่ายนะ
ครับ
มันต้องใช้เวลาหน่อยฮะ เนี่ยมีอยู่หลายคนเนี่ยตั้งใจอยู่ เดี๋ยวสักห้าปีสิบปีเนี่ยคงจะ เป็นผู้มีประโยชน์กับตัวเองแล้วล่ะ รวยแน่นอนฮะ ถ้ายังไม่ตายนะ เอาจริงๆตัวรวยจริงๆถ้ายังไม่ตาย ถ้าตายแล้วก็แล้วกันไป มันต้องคิดออกแน่นอนนะ
ต้องคิดออก
ใช่
บ้างใช่ไหมครับ
คิดออกว่ามนุษย์สัตว์ทั้งหลายเนี่ยบางคนมันเป็นหนี้เราก็มีไง
อ๋อ
หนี้เราในอดีตมันเห็นเราก็ <laughs> มันต้องมาใช้หนี้เราไง
ก็มาช่วยเรา
ใช่
ครับ แล้วอย่างถ้าเกิดอย่างคนที่เขาฝึกมานานเนี่ยหลวงตาแล้วเขามีความรู้สึกว่าตัวเอง มันยังเหมือนไม่เข้าใจไม่รู้อะไรเลยมันก็เลยทำให้แบบ ไม่มีความ ตื่นเต้นในการจะฝึกหรือว่าไม่มีความแบบ
ถูก
เขาเรียกว่า อยากจะฝึกเงี้ย
มันไม่พิจารณาตัวเอง มันต้องพิจารณาอันดับแรกแล้วเนี่ยกูเกิดมาในยุคเนี้ยเดี๋ยวเนี้ยนะ กรรมที่อยู่ทุกวันตั้งแต่เด็กยันโตเนี่ย มันมาจากอดีตแน่นอนเลย
ครับ
ใช่ไหมล่ะเออ <laughs> ชาติที่แล้วมันก็ไอ้หลอบเดิมนี่แหละ
อืม
มันย้อนได้มีความรู้สึกนะ เพราะปัจจุบันมันมาจากอดีตเนี่ย
ครับ
และการกระทำปัจจุบันคืออนาคตไง ใช่ไหมอดีตคืออยู่อยู่เนี่ยชาติเนี่ยเอ๊ะทำไม ชีวิตถึงเป็นอย่างเงี้ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ก็ถูกแล้วก็ย้อนไปดูดิว่าทำยังไง
อ๋อ
เออ
ครับ
มันไม่อยู่ใน ในไหนหรอกมันอยู่ใน ปานาตินากาเมมุสาสุราอยู่ที่กรรมแหละ
ครับ
มันก็ต้องเปลี่ยนปัจจุบันไปอนาคตไง
อืม
ก็อย่าไปนึกถึงมันไง
ครับ
ถ้าเรานึกถึงมันมันก็มาไง
อ๋อ
มันไม่ใช่มาชาติเดียวเลยนะมันมา หลายชาติด้วยถ้ามันมีอ่ะ
ครับ คือมองตัวเองพิจารณากรรมตัวเอง
ใช่
พิจารณากรรมคนอื่น
นะ เกิดมาเนี่ยโอ้ชาตินี้คงไปไหนไม่รอดเอาข้างหน้าดีกว่าไอ้ใหญ่ที่ใหญ่ๆข้างหน้าเนาะ เพราะโลกนี้ไม่ใช่ของใครอยู่แล้วไง
อืม
เป็นของใครอ่ะ
ครับ
ถ้าเขารู้เขาไม่ด่ากัน ประเทศไทยเนี่ยไม่เขาไม่แย่งกันหรอก <laughs> เพราะมันมีเจ้าของไง มันผัดกันชมเฉยๆมันมีอะไรหรอกเดี๋ยวก็ตายกันจากไปแล้ว
อ๋อ เหมือนสะสมไปเป็นชาติชาติหนึ่งนะชาตินี้ก็สะสมอย่างหนึ่งทำอย่างหนึ่ง
ถูก ถูก ถ้าไม่เรียนชาตินี้ชาติหน้าก็ไม่เรียนอยู่ดี
ครับ
ไม่เรียนวันนี้นะไม่ฝึกวันนี้พรุ่งนี้มันก็ไม่ฝึก มันก็ขี้เกียจนะนะ
อ่าแล้วอย่างมีอาชีพเป็นหมอไงครับหลวงตา ก็ต้องเห็นคนป่วยคนเจ็บคนตายเงี้ยทุกวันนะครับเราจะทำไงไม่ให้จิตใจเราเนี่ยมันหดหู่เศร้าหมองกับ
ไม่หรอกมี
คลื่นที่มันอยู่นะครับ
มีหมอหลายคนที่อยู่กับหลวงปู่ เขาก็ใช้ศาสตร์หลวงปู่นะหมอบางคนไม่กินยานะทุก
ไม่กินยาครับ
ไม่กินน้ำมนต์
อ๋อ
เล็กๆน้อยๆไม่กินยาเลย
ครับ
มันแปลนะพระหลวงปู่แช่เป็นน้ำมนต์กิน
อืม
แต่มันอาจจะยาให้คนอื่นนะแต่มันไม่กิน <laughs> มันบอกว่ายาไม่ใช่รักษาทุกโรคหมด
ครับ
มันมีปัญหากับส่วนอีกส่วนนึง ก็จริงนะเพื่อนหลวงตาทำงานพร้อมๆกันเนี่ยนะ ก็กินยาพร้อมกันน่ะนะ ตอนหลวงตาก็กินยานะพูดถึงว่าเป็นโรคปอดเนี่ย แต่มันกินไม่หยุดตอนนี้มันตายแล้ว ตั้งแต่มันกินน้อยๆมันกินมากขึ้นมากขึ้น มันอยู่ด้วยยามันก็เลยตาย
นะครับ
หลวงตาก็หยุด
หยุดกินยา
พอหมดนะก็ไม่กิน ทุกวันนี้คนไม่ให้กินยาก็ไม่กินจะเป็นสมุนไพรอะไรก็ สาธุเหมือนกันจะไม่กินแล้ว
หลวงตาใช้สวดมนต์นะครับ
สวดมนต์เนาะ แต่ก็กินนะนานๆนานๆที
ครับ การสวดมนต์กับการรักษาโรครักษาธาตุขันธ์การเจ็บป่วยเนี่ย
หลวงตาพิจารณาคนมีฤทธิ์นะเพราะเจอบ่อย
ครับ
คนที่มีจิต เหนือเหนือธาตุเนี่ยนะ ไม่มีโรคตุ มันปรับธาตุท่านได้ ขนาดปรับธาตุตัวอย่างนี้จะ ปรับธาตุคนตายยังได้เลย แล้วก็ซ้อนเข้าร่างนะ พุทธศาสตร์ไม่ใช่ธรรมดานะ พื้นฐานก็คือการสวดมนต์นี่แหละ นะสวดมนต์ภาวนานะแต่เรา ไม่จริงนะไม่เอาจริงนะ หลวงตาก็ไม่จริง ถ้าหลวงตาจริงป่านนี้หลวงตาไม่อยู่แล้วในถ้ำ สมัยที่ออกมาถ้าถ้าต่อไปนะตุ ไม่อยู่ หลวงตาจะไปอยู่ป่าหิมพานต์นู่นนะ แต่นี่หลวงตาออกมาก่อนนะ ออกมาสร้างพระออกมาทำพระออกมาไป สวดมนต์ไปตั้งบุญทั่วประเทศเนี่ย ไม่ได้ฝึกต่อไง ถ้าฝึกต่อนี่ประมาณ สองสามปีหรือสี่ห้าปีเนี่ย คง คง คงไม่ได้อยู่แล้วที่ถ้ำ คงหายไปแล้วล่ะทุ หายไปจากปกติแล้วล่ะ เอาไหมเนี่ยตูมว่างๆเนี่ยเอาไหมเนี่ยว่างๆอายุยังน้อยเนี่ยเอาเลย อยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งที่ไม่มีอาหารนะ มันจะพูดกับใครยิ้มยิ้มไปกับสวดมนต์อย่างเดียวเนี่ย พอมันสัมผัสได้แล้วมันก็จะเริ่มเร่งแล้วตอนเนี้ย ใหม่ๆเนี่ยมันจะ ยากหน่อย มันต้องทนไง ห้ามอ่านหนังสือด้วย ห้ามเล่นโทรศัพท์ด้วย <laughs> อยู่ในพุทธมนต์ห้ามคุยกันด้วย <laughs> ห้ามคุยนาน
ครับ
นะอย่างนี้เหมาะนะอยู่ในห้องนะเหมาะมากนะ เดี๋ยวก็เข้าห้อง มีศัตรูมาก็เข้ามาในรู ใช่ไหมเหมือนแย้นะ พอไม่มีใครแล้วก็ออกมาจากรูไง
และอย่างเวลาถ้าเกิดมันมีอารมณ์เบื่ออารมณ์อยากนู่นนี่นั่น
เบื่อต้องทนนะ
เบื่อก็ต้องทน
ไม่มีใครไม่เบื่อหรอกหลวงตาก็เบื่อ
หลวงตาหาอะไรที่มันเป็นเครื่องเล่นให้มันใจมันมีการผ่อนคลายนะ
ก็เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปเดินไปเดินมาสวดมนต์เดินสามสี่ชั่วโมงเนี่ยลองนอนดิ หลับ
อ๋อ
เอาธาตุเอาธาตุทั้งสี่เนี่ยบีบจิต
เอาคิดมากก็ไปเดินให้มันเยอะ
เอาเดินเนี่ยเดินจงกรมเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปสองชั่วโมงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงแล้วก็ ลองนอนเนี่ยนะแล้วก็หลับแล้วล่ะ